กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในป่าแห่งหนึ่ง มีแหล่งน้ำแห่งหนึ่ง ในแหล่งน้ำนี้มีหมูว่ายน้ำอยู่ หมูตัวนั้นชื่อว่า หมูดูดู หมูดูดูนั้นชอบว่ายน้ำ วันหนึ่งแม่ของหมูดูดูก็มา สวัสดี ลูก แม่เนี่ยกำลังเดินอยู่ในป่า และอยู่ดีๆ แม่ก็ได้ยินพวกผู้คนอ่ะพูดคุยเกี่ยวกับทำลายป่า แม่คิดว่าพวกมนุษย์กำลังวางแผนเพื่อที่จะทำลายป่า หมูเด้งเราก็ต้องรีบออกจากป่าแล้วก็ไปเตือนสัตว์ป่าตัวอื่นๆนะ จริงเหรอ แม่ ใช่แล้ว หมายถึงหมูดูดูเราต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว ก่อนที่ป่าจะถูกทำลาย หมูดูดูช่วยไปเตือนคำเตือนให้กับลุงของหนูได้หรือเปล่า ได้ อืม อืมโอ้ วันนี้บรรยากาศก็ดีนะเนี่ย อืม เฮ้ย เสียงอะไรน่ะ เฮ้ย ลุง ว่าไงหมูดูดู หมูดูดูต้องการอะไรเหรอ พอดี แม่ผมได้ยินว่า พวกมนุษย์อะวางแผนที่จะทำลายป่า จะทำลายป่าเหรอ เงี้ยไม่ดีนะเนี่ย ใช่แล้วลุง แม่เตือนว่าให้รีบออกจากที่นี่ รีบออกจากที่นี่เหรอ แต่ป่าคือบ้านของพวกเรานะเราจะยอมแพ้ให้กับพวกมนุษย์เหรอ ลุงเราต้องรีบไปแล้ว แม่ผมส่งผมมา ลุงต้องเชื่อผมนะ เออ ออกจากป่านี่เหรอ แต่ลุงอุตส่าห์สร้างบ้านจิ๋วหลิวให้กับตัวเองแล้วนะ ลุง เรารู้ว่าป่าเนี้ยมีความทรงจำเยอะ แต่เราก็ต้องออก ไม่งั้นพวก พวกมนุษย์สามารถจับพวกเราได้เลยนะ แล้วเอาพวกเราไปที่สวนสัตว์หรือว่าอะไรเนี่ยแหละ เออ ตุ่มนั่นมันเสียงอะไรอะ ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เสียงมันใกล้เข้ามาแล้ว ลุง นั่นมัน เครื่องทำลายป่านี่ ลุงหมายถึงอะไรเหรอ เนี่ย ตอนเด็กๆอ่ะ ลุงชอบเดินในป่า แล้วลุงอ่ะก็เห็นรถอันนึงอ่ะที่ทำลายป่าน่ะ รถพวกนี้นั้นเรียกว่าเครื่องทำลายป่าน่ะ ลุง แล้วมันอยู่ข้างหลังอ่ะ ตืดตุ่ม เราต้องรีบออกจากที่นี่แล้วลุง พูดถูกแล้วหมูดูดู ตืด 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 ตืดตืดตืด ตืด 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 อืม ตืด ตืดตืด ตืดตืดนั่นมันตัวอะไรล่ะ อืม ตืดตืดตืด ตืด ลุงเพราะต้องรีบไปแล้ว เอ้ย รีบไปเร็ว เพราะต้องรีบไปแล้ว เออ ลุงก็ไม่รู้ว่าเราจะหนีทันหรือเปล่า ตุ่มตืดตุ่ม ตุ่ม แอด กลับมานี่นะ พวกเจ้าหมูแปลกประหลาด ลุง เราคิดว่าคนที่ขับ คนที่ขับ รถเครื่องทำลายป่าเห็นพวกเราแล้วลุง เออเราต้องรีบออกไปแล้ว เพิ่มความเร็ว ลุง เราจะวิ่งทันเปล่าลุง ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฟังนะหมูดูดู หมูดูดู ต้องไป ลุง โอ้ไม่หมูดูดู ดูเหมือนว่ามันมีทางตันแล้วหมูดูดู ลุงหมายความว่าอะไรเหรอ รอผมด้วยลุง หมูดูดู ทางตันแล้ว มันคือหน้าผาแล้ว จริงเหรอลุง ใช่แล้ว พอถึงหน้าผาแล้ว ถ้าเราไปต่อเราก็จะหล่น ฟังนะหมูดูดู ลุงมีไอเดีย ลุงหมายความว่าติ๊ดตุ่ม รถทำ รถทำลายป่าใกล้เข้ามาแล้ว เราต้องรีบไปแล้วล่ะ ลุงลุง แล้วเราจะไปยังไงอะฟังนะลุงมีไอเดีย นี่ ลุง ไปเลยนะหมูดูดูของลุง ลุง ไม่ลุง โอ้ไม่ เราต้องรีบกลับไปหาแม่เราแล้ว หมูดูดูนะ หมูดูดูเศร้า ลุงโดนจับไปแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ ดูเหมือนว่าพวกเราจับหมูตัวแปลกๆตัวนี้มา พวกเราน่าจะขายหมูตัวแปลกๆตัวนี้ได้อย่างดีเลยนะ ใช่แล้ว หมูตัวนี้พวกเราไม่เคยเห็นมาก่อน หมูตัวเนี้ยน่าจะขายได้เยอะแน่เลย นี่ นายปล่อยเราไปนะ ไม่มีทางปล่อยหรอก ฟังนะ เราวางแผนที่จะก่อสร้างบริษัทที่นี่ แล้วในการ ก่อสร้างบริษัทที่นี่ พวกต้นไม้นั้นก็บังที่ที่เราจะก่อสร้าง พวกเราก็เลยต้องทำลายป่าเพื่อที่จะสร้างบริษัท นี่มันไม่ดีเลยนะ ทำลายบ้านของพวกเราอะเราไม่แคร์เนาะใช่ป่าวบ๊อบ ใช่ แล้วเนี่ย หมูเหมือนนะหมูหมูเหมือนเธออะก็แลอยู่เหมือนกันนะ เราไม่เคยเห็นหมูชนิดแบบนี้มาก่อน นั่นแหละทำไมเราจะขายเธอไป ใช่แล้วเพราะน่าจะได้เงินเยอะเลยเนาะ ใช่แล้วบ๊อบ เอ๊ะ ไม่มีใครมาช่วยหรอก โอ้ โอ้ โอ้โห เออ เฮ้ยนายเป็นไรเปล่า ฟังนะพวกนาย ทำลายป่า ไม่ดีเลยนะ แล้วนายคือใครอ่ะ เราอะเหรอ เราเหรอ เราชื่อว่าสตีฟ แล้วเนี่ย สมัยเราเด็กอะ เราก็หลงทางในป่า แต่หมูพวกเนี้ยช่วยเราออกจากป่าน่ะ เพราะว่าพวกหมูพวกนี้เราก็ออกจากป่าแล้วกลับไปที่เมืองได้ หมูพวกนี้ช่วยเรา แล้วเราก็สัญญาว่าเราจะปกป้องป่านี้จากใครก็ตาม เอ๊สวัสดีนาย โอ้ สวัสดี เออ เออ เออนายเป็นมนุษย์เหรอ ใช่แล้วเราชื่อว่าสตีฟ เนี่ย แต่ก่อนอะตอนที่เรายังเป็นเด็กอะเราหลงทางในป่า แล้วแม่นายอะก็ช่วยเรา แล้วนายช่วยแม่เราจากพวกนั้นได้หรือเปล่า ก็ได้สิ เฮ้ย นาย ฟังนะ ถ้านายต้องการหมูตัวเนี้ย นายต้องจ่ายเข้าใจ เราจะไม่ให้ฟรีๆหรอกนะ หมูพวกเนี้ยเป็นของพวกเรา ถ้านายไม่จ่ายก็ไปไป ฟังนะ แม่หมูอ่ะช่วยเรา แล้วเราก็จะช่วยแม่หมู ที่จริงพวกเราก็ไม่ใช่หมูนะ พวกเรานั้น คือชนิดหมูเด้ง อ๋อ เราว่าแล้วว่าหมูพวกเนี้ยไม่ใช่หมูธรรมดา แต่คือหมูชนิดแรหมูชนิดหมูเด้งใช่หรือเปล่า ใช่แล้ว แต่นายเอามือของนายปล่อยจากแม่เราไปนะ เฮ้ เราจะไม่ให้แม่นายหรอก ฟังนะ แม่แม่ของ เราชื่อว่าดูดู แม่ของหมูดูดูอ่ะ ช่วยเราตอนเราเป็นเด็ก แล้วตอนนี้เราก็จะช่วย แม่ของหมูดูดูนะ เฮ้ ฟังนะ แม่หมูดูดูอ่ะไม่ฟรีหรอกนายต้องจ่าย มันผิดไปแล้วนะ หัว ฟัวหลบฟึบฟึบฟึบ เฮ้ยนายหลบการโจมตีของเราได้ยังไงอ่ะ นี่ ฮัว โอ้ แอดแอดไม่ได้การแล้วสตีฟ แอดแอด แอดแอด สตีฟ อืม อะไรเหรอหมูดูดู เรากำลังสู้อยู่อะสตีฟหันมาเร็วช่วยเราด้วย ไอ้จอมหมู ช่วยเราด้วยสตีฟ ช่วยเราด้วย ฮะ หมูดูดู โอ้ เอาไปกิน นี่ฟุบ คือ เออหมูดูดูหมูดูดูต้องไป ฟุบ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เราคือผู้ปกป้องของหมูเด้ง เออเออนี่นี่ตัวอะไรเนี่ยเออเออนี่มันหมูเด้งยักษ์นี่ เออ พวกเจ้าจะไม่ทำลายป่าแห่งนี้เพราะนี่คือป่าของพวกหมูเด้งพวกเจ้าจะลิ้มลองพลัง ท่าแห่งธรรมชาติเออฟุบฟุบ ช่วยเราด้วย ตุ้ม เออ เออ เย้ ขอบคุณนะพระเจ้าแห่งหมูเด้งที่ช่วยป่าจากพวกผู้ร้ายพวกนี้ที่พยายามจับแม่ของหมู ดูดู ขอบคุณมากเลยนะไม่เป็นไรแม่ของหมูดูดู เธอช่วยเราตอนเด็กแล้วตอนนี้เราก็จะช่วยเธอ แต่ว่า พวกคนพวกนี้จะกลับมาอีกหรือเปล่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวอีกไม่นานพวกตำรวจก็มาพอปรากฏว่าพวกพวกช่างอ่ำพวกผู้ก่อคนก่อสร้างพวกนี้กำลังจะก่อสร้างบริษัทซึ่ง คือบริษัทที่ ทำอาวุธน่ะบริษัทที่ทำอาวุธเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกตำรวจก็มาแล้วแหละ เฮ้ยว่าไง ว่าไงลุง สวัสดี ปรากฏว่าเรารอดมาได้ เย้ เย้ ขอบคุณมากเลยนะสตีฟ ไม่เป็นไรเราพยายามจะช่วย